สบายดี สวัสดีพ่อแม่พี่น้องสุผู้สุคนเด้อ ตอนนี้มินตามาเยี่ยมยามยายเนาะ เยี่ยมยามยายนี่อยู่อยู่อ่าหลักสิบแปดเนาะ มาเยี่ยมยามยายโดนโดนมาเทื่อหนึ่งเนาะพี่น้อง ตอนนี้ก็คือร้านค้าของเพิ่นเนาะ นี่ เพิ่นอั่นเข้าไปทางในเบิดแล้ว เดี๋ยวมินตาสิพาพี่น้องไปเบิ่งเนาะ อันนี้ยายเอาอันข้าวอันที่เขาเจ้าตำข้าวปลาปลาหั้นนะพี่น้องเอามาให้กินหือน้ำแกง อืมเอ้ยถนนหนทาง <laughs> ถ่ายย้อนแสงวะนี่เบิ่งขี้ฝุ่นเบิ่งแหน่รถคันหนึ่งมาแล้วเป็นจั่งซี้เออขี้ฝุ่น เดี๋ยวกลับกล้องให้ นี่ หนทางมันจะเป็นจั่งซี้แหละ บ้านมินตาก็เป็นแนวนี้แหละพี่น้อง เบิ่งขี้ฝุ่นหลายคัก มื้อเช้าทาอ่า แต่งหน้าแต่งตัวอย่างดี เสียดายอันครีมมินตาเด้เนาะ ซื้อมาเป็นพันกว่าบาท ขี่รถมาฮอดพี้ป๊าดโถขี้ฝุ่น ขี้ฝุ่นทับเบิดเลย <laughs> นี่ อันนี้ก็อันไปทางพู้นก็คือตลาดเนาะ ตลาดอันนี้ยายเอามาให้กินข้าวปลาปลานี่ อันนี้ร้านค้ารถมีแต่รถคันใหญ่ๆพี่น้อง เดี๋ยวมินตากลับบ้านเดี๋ยวสิถ่ายแต่ละบรรยากาศทางถนนของบ้านมินตาเนาะ มาสู่พี่น้องเบิ่งเนาะเพิ่นเข้าไปทางในเบิดแล้ว รถจีนอันเนี้ยเป็นรถจีนยาวยาวมีแต่รถจีนจั่งซี้แหละค่ะ ทางบ่เพสิได้แนวใดเนาะ คันว่าทางบ่เพหั้นนะมินตาเข้ามาทางในเรือนเนาะไปกินข้าวปลาปลาแซ่บโดนโดนกินเทื่อหนึ่งข้าวปลาปลานี่ยายอันนี้ก็ไผ <laughs> นี่ยายที่มินตาไปเฝ้านะ อยู่อันโรงหมอมโหสถหั้นเดะ อันนี้เรามาปิ้งไก่ ไก่สองตัว
เหียนเฟซเขา YouTube มาเอา
อืม
เฟซไหนก็นั่งตู้เราเฟซ
ปิ้งไก่สองตัว ปิ้งหนงสานะ
ปิ้ง ปิ้งเอา
ตาสิพาพี่น้องไปเบิ่งตลาดกันเด้อทุกคน มันอยู่ใกล้ๆนี่เองเนาะ ย่างไปเบิ่งตลาดจักหน่อยหนึ่ง เขาเจ้าขายผลไม้ ขายผลไม้ อืม ขี้ฝุ่นหลายแรงทุกคน <laughs> มินตาบ่ได้ใช้ไมค์ทดสอบว่าบ่ใช้ไมค์มันเป็นแนวใดเนาะ เสียงกับเสียงสดจากโทรศัพท์ แล้วก็เสียงใส่ไมค์เนาะ อันนี้เป็นตลาดหลักสิบแปดเนาะ ให้น้องไผ่ไปซื้ออัน อิหยัง ซื้ออิหยังก็ ซื้อเครื่องใช้เนาะ อืม นี่ มันเป็นเท่านี้ อันนี้ก็มา มีมีรถซิ่งพร้อมพี่น้อง มีรถซิ่ง ตลาดหลักสิบแปดเนาะ ตลาดน้อยๆ ตลาดบ่ใหญ่ อันนั้นเป็นขายเสื้อผ้า มีขายข้าวสารพร้อม อืม อืม บ่ค่อยมีคนหลายเลย อืม อันนี้ก็ว่างเบิด ฮ้างหมดแล้ว บ่มีคนซ้ำ มีแต่แค่นี้ อืม ห่างๆ
กดกะ
มีหน่อขม อันนี้หน่อขมถุงเท่าใดเกาะ
สี่สิบห้าทงละโล
ถุงละโลอะ
อืมเจ้าฝากไข่
อืม
สี่สิบห้า
อืม หน่อไม้ขม
เจ้าบอกมาหาค่อยเด้มันนั่นคงอยู่เลย
เมื่อละบัดนี้ ยังบ่ทันมีคนหลาย ตลาดมันเป็นตลาดน้อยๆหนึ่ง อืม ขี้ฝุ่นก็หลายคักหลายแน่ เบิ่งรถ รถมาแล้วก็ขี้ฝุ่นกุ้มเลย อันนี้ก็ ร้าน ร้านค้า ร้านค้า ของยายอยู่พู้น พอดีมาเยี่ยมยามลายยายเนาะตั้งแต่พู้น เอ่อ มินตาไปเฝ้ายายอยู่โรงหมอมโหสถหั้นล่ะ เออตั้งแต่นั้นบ่ได้เห็นกันจักเทื่อ <laughs> เบิ่งรถพี่น้องพู้นเบิ่งไกลๆพู้น รถมาคันหนึ่งนะบ่เห็นฮอดคนเลย <laughs> ขี้ฝุ่นหลายคัก นี่ เบิ่งเบิ่งแต่ขี้ฝุ่นนี่ ขี้ฝุ่นบ่ก็หลายอู้ ไปน้ำปุยทางนั้นก็ไปน้ำปุย หันมาทางนี้ก็ไปไชยะ นี่พี่น้อง เรือนหลังนี้แหละ ที่ ส่วนมากน่ะคนรวยรวยเขามักจะเว้าให้คนทุกข์คนยากเนาะพี่น้อง นี่ เรือนติดติดกันนี่ล่ะนี่ ปิ้งไก่ ปิ้งไก่ปิ้งไก่เด้อ <laughs> ดังไฟ เว้าภาษาชนเผ่าของเราเองเนาะ สิกลับ เมือบ้านละเมือไชยะแล้ว มาเล่นนำยายเนาะ ฝุ่นหลายแรงพี่น้อง อื้อ เบิ่งรถเนี่ยพี่น้องเข้ากล้องให้เบิ่งเด้อนี่ ความโหด เบิ่งดูพี่น้องเบิ่งเห็นอีหยังมื้อนี้ เบิ่งบ่เห็นหยังเลยพี่น้อง ถ้ารถคันหนึ่งกายมาเนี่ยมันบ่เห็นหยังเลย ขี้ฝุ่นบักอย่างคักเนาะ ไปฮอดเรือนก็หน้าก็เปลี่ยนสีแล้วแหละพี่น้อง <laughs> หน้าเปลี่ยนสีแล้วก็มีคันหนึ่งอยู่ทางหลังเราอีกบัดนี้ มีคันหนึ่งอยู่ทางหลังมินตาสิให้เขาไปก่อนดอก นี่ มีแต่รถคันบักใหญ่ๆพี่น้องเบิ่งดู สุดยอดสุดยอดค่ะ สุดยอดแฮง กลับไปก็สิ ได้ทาแป้งอัน ขี้ฝุ่น <laughs> ได้ทาแป้งขี้ฝุ่น ตอนนี้ช่วงนี้อ่ามีเป็นบางบางบ่อนบางจุดเนาะเขาเจ้าอ่าเริ่มซ่อมถนนแล้วพี่น้อง เขาเจ้าก็เริ่มซ่อมถนนเนาะ ขี่ก็ไวอีกบัดนี้ รถน่ะ รถใหญ่ก็ได้ มินตาก็ย้านให้เพิ่นไปก่อนซ้ำ นี่ เราต้องอยู่กับมันให้ได้ <laughs> เบิ่งดู รถแต่ละคันมาโอ้ ขี้ฝุ่น กินขี้ฝุ่นไปหลายคักมื้อนี้ เนาะ อยู่ประเทศลาว อยู่แขวงไชยบุรีของเฮามันก็มีหลุมอยู่ซี่แหละพี่น้อง หลุมเต้นดึกๆดักๆดึกๆดักๆ มันก็มีเป็นบางบ่อนบางบ่อนหลุม อันนี้ก็ขึ้นเขาขึ้นภูบ่แม่นขึ้นเขาดอก ขึ้นภูเนาะ หลังจากที่กินข้าวแล้วมินตาก็เมื่อ เนาะ เมื่อบ้าน ขี้ฝุ่นหลายโพดอยู่บ่ได้ เพราะว่ามันอยู่ติดแคมถนนใหญ่จังซี่นะ ขี้ฝุ่นหลายอยู่บ่ได้เลยเบื่อ ขี้ฝุ่นหลายคักคักพี่น้อง ขี้ฝุ่นเข้าตาเบิด ไปฮอดก็สิได้อาบน้ำล้างหน้าล้างตาเนาะ อ่ะรถใหญ่ๆคันหนึ่งกายมาอู้แล้วเลย โทรศัพท์เครื่องนี้ไปฮอดบ้านบ่รู้ว่ามันมันสิเป็นแนวใด <laughs> เป็นตาดูโตนอยู่เนาะนี่อันนี้ก็คันหนึ่งมาใหญ่ๆแล้วบัดนี้ มีแต่รถจังซี่แหละพี่น้องอยู่ลาวของเฮานี่รถคันใหญ่ๆยาวๆ มื้อนี้ก็ขอทาแป้งขี้ฝุ่นก่อน เนาะช่วงนี้บ่ค่อยมีเงินหลายบ่บ่ค่อยมีเงินปานใดเนาะ ทาขี้ฝุ่นอันทาแป้งขี้ฝุ่นนี่ล่ะ เบิ่งพุ่นข้างหน้าพุ่นพี่น้อง บ่ต้องห่วงถ้าผู้ใดมาเที่ยวลาวนะ มีผู้อยากคิดอยากได้เมียลาวอยู่บ่อยากได้ผัวลาวอยู่บ่ <laughs> ทางมันเป็นจังซี่นะ ขนาดแต่พ่อใหญ่สำลิดก็ยังบ่กล้ามาแล้ว พ่อใหญ่สำลิดก็ยังบ่กล้ามาแล้ว อืมเอาเอามาบัดนี้ มามามาบัดนี้ ออกเลขมาบ่บัดนี้เอ้ยบ่แม่นมื้อนี้วันอาทิตย์ มื้อนี้วันอาทิตย์ แต่ก็สิค่อยๆขี่ไปดอกเนาะ บ่ไปเร็ว ขี้ฝุ่นหลายโพดเบิ่งบ่เห็นทาง รถก็ แม้แต่ขี้ฝุ่นเบิด นี่ ถ้าผู้ใดอยู่บ้านอยู่ถนนหนทางก็เป็นจังซี่เลยแหละพี่น้องขายเครื่องขายของน่ะเนาะ เออมันก็ถือขี้ฝุ่น เออถ้าสำหรับมินตาก็คงสิอยู่บ่ได้ดอก หายใจบ่ออก เนาะ ขี้ฝุ่นหลายโพดบ่แม่นว่าเฮาไปอยู่เมืองไทยหลายแล้วมันอันนั่นอ่า เว้าใส่เด้มันเรื่องจริงเนาะ เรื่องจริง พูดเรื่องจริงนู่นนู่นนู่นเบิ่งบ่เห็นทางเลยเห็นบ่ อืม เบิ่งแม่ คลิปนี้ก็อาจสิยาวแน่เนาะพี่น้อง ยาวๆเลยเนาะ ขนาดใส่แว่นตาก็ยังบ่บ่ไหว แมสก็ใส่บ่อยู่แล้วบัดนี้ คงสิเป็นหวัดนั่นแหละมินตาก็ได้ ถือขี้ฝุ่นจังซี่แพ้ขี้ฝุ่นเนาะ มันก็เป็นบางบ่อนบางบ่อนเนาะ บางบ่อนก็ดี บางบ่อนก็เป็นหลุมเป็นขี้ฝุ่นเนาะ พุ่นรถคันยาวๆไปก่อนมินตาเมื่อกี้นะขับมาเร็วเร็วพี่น้อง ขนาดทางบ่ดีปานใดทางบ่แม่นว่าทางทางดีเด้ทางบ่ดีก็ยังขับเร็วเร็วเด้ มันจะเป็นดุมๆเป็นต่างบอนต่างบอนจังซี่ นี่พี่น้อง มีฝุ่น อืม กลับไปฮอดบ้านได้อาบน้ำอาบท่าสระผมซักเครื่องอู้ตายตายพี่น้อง อันนี้เขาเจ้าก็เริ่มปลูกมันละเด้ ซื้ออันลำมันมาไว้ ขนาดใส่แว่นตาก็ยังเอาบ่อยู่ขี้ฝุ่นก็ได้ มีโตนโทรศัพท์ พี่น้อง อันนี้มองนี่เขาเจ้าซ่อมทาง เขาเจ้าเฮ็ดทางใหม่ ดึกดึกดักดัก ดึกดึกดึกดัก เขาเจ้ากำลังอันเฮ็ดอันทางเนาะ เขาเจ้าเริ่มเฮ็ดใหม่ หืม มีรถจก อันนี้เขาจะจกใหม่แล้วก็ให้มาเฮ็ดใหม่เนาะ มักตกใจเนาะพี่น้องค่ะเวลาเขาเฮ็ดอีหยังแห้งๆดังแห้งๆแล้วตกใจตื่นอ่ะ เนาะอันนี้หมอนี่ก็สิย่างข้ามนี่แล้วสิ ย่างไปไสบัดนี้ บางบอนเขาเจ้าก็เริ่มซ่อมแล้วเนาะทุกคน อันนี้เป็นถนนสายหลัก เขาเจ้าก็เริ่มแปลงเริ่มซ่อมเริ่มซ่อมทางแล้ว มองนี่แหละที่มันมีหลุมหลาย แล้วก็ขี้ฝุ่นอีก เขาเจ้าก็ขูดเอาอันเก่าอันออกหมดแล้วก็ สิมาเฮ็ดใหม่เทใหม่ อันนี้เป็นร้านขายโทรศัพท์ร้านของชนเผ่าเมียนเด้รวยๆเขาเจ้า ผู้ที่รวยก็รวยรวยผู้ที่ทุกข์ก็ทุกข์ทุกข์เนาะพี่น้อง คนเราเกิดเลิกเลือกเกิดไม่ได้คือจั่งซี้นั่นแหละคนเราเลือกเกิดบ่ได้เนาะ อันนี้ อิหยังก็ ชาวแขวง ไชยบุรียินดีต้อนรับ ชาวแขวงไชยบุรี ยินดีต้อนรับมื้อนี้เพิ่นว่า ถ้าไปไชยาไปน้ำปุยนี่แฮ้วคักพี่น้อง คักกว่านี้อีก นี่หม้องนี้เขาเจ้าก็อันเริ่มซ่อมอันนี้บ้านนาซำ ทางไปอันอ่าอิหยังก็ ไปนาซำเนาะ มีอันยูทูบเบอร์อยู่นี่อีกเนาะ ชื่อว่าจั่งใดเนาะอิหยังลืมชื่อของเพิ่นละทางเข้าไปอีก อืม เขาเจ้าก็เริ่มซ่อม อืม มึงบ่เห็นทางเลย <laughs> ไปสิฮอดบ้านแล้วแหละพี่น้อง เลยอีกบ่ไกลปานใดแล้ว ขี่ค่อยๆบ่ได้ขี่เร็วดอก ขี่ช้าๆในหม้องนี้เขาเจ้าก็เริ่มนั่นปรับปรุงแล้ว เอาน้ำมาหดบ่ให้มันมีขี้ฝุ่นเนาะ นี่ เขาเจ้าก็เริ่มปรับนี่ ยามมันมืน ถ้าเฮาบ่หดอ่ามันก็ดินมันแห้งมันมีขี้ฝุ่นหลายเนาะ อันนี้โรงเขาเฮ็ดอันอิฐบล็อก พี่น้อง อันนี้เฟอร์นิเจอร์ขายตู้ขายอะไรทำไมเนาะ สารพัด อันนี้ขนส่ง สมาคมคิวรถไชยบุรีอันนี้นะ เอาเอาไปทางใดบ้าง อันนี้เป็นเอ่อ หัว หัวน้ำพุงน้ำเตียนเนาะ หัวน้ำเตียน จากนี้ไปเขาไปได้เมืองก็ โอเคได้แล้ว ตอนนั้นแถวนี้ก็ลุมบักหลายๆได้พี่น้อง เดินพักดาวจันทร์ อันนี้เป็นค่ายทหาร แหล่งท่องเที่ยวอ่างน้ำเตียนเขาไปนี่ โอ้เขาเฮ็ดไม้ห้านอาหารค่ะค่ะ เห็นแต่ป้ายเนาะ แต่ตอนนั้นก็เคยได้ไปอยู่อ่างน้ำเตียนเนาะ เรากับจะมีเป็นเรือนแพเนาะอ่ะเป็นเรือนแพ เรือนแพอาหารจังซี่นะ นี่หมองนี่แต่กี้ตอนนั้น เอ่อตอนชุดแรกมีตามมาหนูบักหลายเด้เดี๋ยวนี้เพิ่นก็มาซ่อมได้แล้วเนาะ นะคะ เริ่มให้แน่ อันนี้ก็คือสนามบิน เดินยนต์ เดินยนต์ไชยบุรีเนาะ มันเป็นเดินยนต์นี่หมองนี่ ไปฮอดปูน เดินยนต์ เบิ่งบ่ค่อยเห็นหรอกมันมีต้นไม้เนาะ เห็นหน่อยๆเนาะ พอคร่าวๆเนาะนี่นี่เดินยนต์ เดี๋ยวฮอดปูนสุดพุ่น ไกลเติบ อันก็ เริ่มโอเคได้แล้วเพิ่นก็เริ่มทยอยทยอยซ่อมแล้วเนาะมันก็ค่อยมีหลุมหลายแล้ว นี่อันนี้เดินยนต์เนาะพี่น้อง เดินยนต์ไชยบุรีเขาก็มาทำความสะอาดเนี่ย มาถึงบ้านแล้วมาฮอดบ้านแล้วพี่น้อง <laughs> อ้าโธ่ขี้ฝุ่นขี้ฝุ่นหลายคักพี่น้อง ตอนขาไปบ่ได้ถ่ายเนาะพอดีกลับไปหั้นแล้วก็กลับมากลับมา เวลาขาไปบ่ได้ถ่ายเวลาไปฮอดพู้นบ้านยายเนาะแล้วก็เลยมาเปิดคลิปอยู่บ้านยายเลยเนาะพี่น้อง อ่ะ มื้อนี้ก็คงเอาไว้ส่ำนี้ก่อนเนาะเจอกันคลิปหน้าพ้อกันคลิปใหม่เด้อฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยเนาะเพื่อก็เป็นกำลังใจให้สาวมินตาเนาะอ่ะ คลิปนี้เอาไว้ส่ำนี้เจอกันคลิปหน้า บ๊ายบาย